ตามไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงกับเหยื่อยางชงอีกเช่นเคยนะครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว โอเค สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอนยอนครนายกนะทุกคน แว้นมาไกลมากเลยวันนี้ เกือบเกือบหกสิบกิโลจากห้องผม ตอนนี้ก็ถึงหมายแล้ว ตอนนี้ก็ขี่วนๆดูนี่ดูหมายดิ โคตรสวยอะ ตามไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงกับเหยื่อยางชงอีกเช่นเคยนะครับ ไล่ลงไปนู่นแหละโซนบ้านสร้างอะไรอย่างนั้นนะ ขี่วนๆดูครับวันนี้แต่บรรยากาศ ขับรถมาก็มีฝนปล่อยๆนะ ไม่รู้ว่าจะดีหรือจะแย่วันนี้ รอดหรือเปล่ากับเหยื่อยางชงตามไปดูกันครับไปลุย เราจะลองกอผิวน้ำดู นี่นะ เป็นกราโชนะครับ ใส่กับ rocket jig นะ สองจุดเจ็ด กรัม จะลองเอา action เล้าๆหวดดูก่อน ไป อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว กอผิวน้ำเล้าๆนะ Rocket Jig Rocket Jig มาแล้ว โอเคตัวแรกของเรามาแล้ว ไซส์สวยเลยครึ่งโลกราโชนะครับ สุดยอดเลยผมต้องการกอผิวน้ำนะ ซึ่งเดิมๆทีอ่ะกาโชอ่ะ ถ้าใส่แค่ตัวเบ็ดเฉยๆถ้าไม่ได้ถ่วงตะกั่วมันน้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะ ถ้าคัน weight ตึงๆนิดนึงอย่างแปดสิบเจ็ดอย่างเงี้ยมันทำระยะได้ไม่ค่อยดีนะ ผมเลย adapt ใส่กับนี่เลย Rocket Jig นะครับ สองจุดเจ็ด กรัมจากพริมนะ เพิ่มระยะได้แบบไกลมากเลยนะตีได้ประมาณเกือบๆ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรเลยกอ ผิวน้ำนะหางกราโชเนี่ยโคตรเล้าเลยนะ ฝากไว้ด้วยครับ ชงกราโช กับปลาช่อนไซส์ตึงๆเลยโอเคตามกันต่อครับ เจอกอกระดกผิวน้ำนะ ผมบอกเลยนะว่าหางเดียว ชงหางเดียวเนี่ย บอกเลยว่าโคตรลั่นนะครับ หามาตำซะ ดีดแบบละเอียดยิบเลย ดุนักใช่ไหม ดุนักใช่ไหม นี่ดิ อ่ะ มาแล้วตัวนี้โคตรดุเลยนะ ผมคิดว่า น่าจะประมาณ โลกว่าๆได้เลยตัวนี้ <laughs> ดู มาแล้ว โทฟี่ของวันนี้เลย หางเดี่ยว สีฟ้า ตีแบบเท็กซัสนะ ก็เลยใส่ rocket jig นะครับ แล้วก็กอ speed ผมบอกแล้วว่าหางโคตรเล้าเลยนะ ตัวเนี้ย หางเดียวฝากไว้ด้วยกับปลาช่อนข้างทาง โคตรดุเลยอะ ตีเลาะเลาะชายตุ้ม รถคันเลย แล้วก็ใส่ดีที่มันทะลุอะถ้าไม่ทะลุผมว่าหลุดแน่เลยเพราะว่า ใส่ค่อนข้างตึงนะ ดูมันยาวมากเลยทุกคนดู มันยาวกว่าศอกผมอีกอะ เลยไปตั้งเยอะอะ โอเค ฝากไว้ด้วย ชงหางเดี่ยวตามกันต่อครับไป นู่น ตรงที่ผมตีมันเป็นแบบ เศษ พวกเศษหญ้าอะไรลอยขึ้นมานะ แล้วมันกัดนั่นนะเพิ่งเห็น เล็กๆอยู่เลย โอเค ขอบคุณที่มา เพราะว่าท้องมันขาวๆอะเนี่ย ลักษณะปลาคลอกอะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีชมพู ท้องขาวจั๊วะเลย อืมสุดยอดเลยตัวนี้ ไปดีๆเลย ไหวค่อยไปนะ หมายข้างทางนะครับ เจอได้ตลอดไซส์อย่างนี้ ดูว่าเขาจะไปได้หรือเปล่า โอเค ไป let's go กัดแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ยังกัดเหยื่อเข้าอีกเหรอ ตัวแค่นี้ ดูดิ <laughs> มา มันเล็กมากเลยอ่ะทุกคนดูดิ ชงสลาตันนะครับ สีส้ม ตะกั่วสี่กรัมนะ ไม่ล็อก stopper ปล่อยโรยนะครับ โอเค น้ำมันดันขึ้นนะ หาปลายากนิดนึง แต่ยังพอหาได้นะ ฝากไว้ด้วย ชงสลาตัน ตามกันต่อ